ด้วยค่าครองชีพมันก็ทำให้เราต้องพยายามใช้ชีวิตจำกัดเพื่อให้เราอยู่รอดในสถานการณ์นั้นได้ บางอย่างที่เราอยากทำบางอย่างที่เราอยากมี บางอย่างที่เราอยากใช้มันก็ไม่สามารถทำได้ มันทำให้เรามีความสุขในอนาคตจริงหรือเปล่า เราก็คิดทุกวันว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็เลยอยากเอาความชอบตัวเอง พัฒนาทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นครับ เทอร์โบนะครับพิสารตันกูลครับเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัท Gorilla Idea ครับประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการทำตัว digital content ทำเอเจนซี่โฆษณา รับผิดชอบดูแลนะครับจัดการสื่อโฆษณากับลูกค้าครับ เรียนจบมาเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราไม่ได้ believe ว่าจริงๆแล้วการเรียนมันจะช่วยทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ซึ่งคิดผิดนะฮะ สิ่งที่ได้คือเกรดแย่มาก เราไปสมัครทำงานที่ไหนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรับสมัครไปสิบที่เลย ไม่รับสักที่ จนได้ทำงานที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกจำได้ว่าเงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เป็นตำแหน่ง ไอ ที Support ด้วยค่าครองชีพตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องพยายามใช้ชีวิตจำกัดเพื่อให้เราอยู่รอดในสถานการณ์นั้นได้ บางอย่างที่เราอยากทำบางอย่างที่เราอยากมี บางอย่างที่เราอยากใช้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้ แล้วเราก็คิดทุกๆวันว่ามันใช่ชีวิตในแบบที่เราอยากได้หรือเปล่า มันทำให้เรามีความสุขในอนาคตจริงหรือเปล่า เราก็คิดทุกวันว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเสียเวลากับชีวิตตัวเองมามากพอแล้ว อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ชื่นชอบในงานโฆษณาอยู่แล้วนะครับ ชื่นชอบในงานครีเอทีฟอยู่แล้ว ก็เลยอยากเอาความชอบตัวเอง พัฒนาทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นครับ ตัว Gorilla Idea ครับมันเกิดขึ้นมาจากการที่ผมเนี่ยได้ไปดูคลิปตัวหนึ่งของต่างประเทศ ผมชอบมากมันเป็นคลิปไวรัลแล้วผมเองเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นคนแชร์คลิปนั้นต่อเลย คลิปเนี่ยมันใช้ไอเดียในการทำมันทำให้เรารู้สึกอยากให้คนอื่นรู้ด้วย ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้เขาเรียกว่า Guerrilla Marketing การทำการตลาดแบบกองโจรหวังผลได้สูงมาก แล้วก็ลงทุนต่ำแต่ตัวแปรเนี่ยมันคือเรื่องของไอเดีย ผมก็เลยชอบโมเดลนี้มาก คือเราแค่กลับมาใช้ไอเดียให้มากกว่าเงิน ก็เลยเอามาปรับใช้กับธุรกิจก็กลายมาเป็นตัว Gorilla Idea ตอนที่ทำ Gorilla เนี่ยครับทำควบคู่กันไปช่วงแรก คือเราก็ยังมีรายได้จากงานประจำอยู่ เพราะเราก็ยังมีค่าใช้จ่าย แต่หลังจากที่เราทำโปรเจกต์ Gorilla ทุกวันเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละ ถ้าเราต้องการโฟกัสสิ่งที่เราจะสร้างจริงเนี่ยเราคงต้องให้เวลากับมัน หลังจากทำงานได้มาสักหกเดือนผมก็เลยออก อุปสรรคในช่วงเริ่มต้นนะครับมันเจอเยอะมาก ยิ่งเรามีขั้นตอนเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งพบว่าอุปสรรคยิ่งเยอะเท่านั้น บางอย่างที่เราไม่รู้เราจ่ายเงิน เราจ้างเขา เราก็คิดว่าเออมันคงจบปัญหาแล้วอะไรเงี้ยเว็บไซต์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเว็บไซต์ที่ดีมันเป็นยังไง สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้มา มันก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้อยู่ดี ก็รวมมูลค่าแล้วคือว่าหลายแสนมาก ก็เคยท้อแล้วก็อย่างที่เขาว่ากันว่ามันไม่ง่ายเนี่ยมันไม่ง่ายจริงๆนะ กลไกหนึ่งในการมองปัญหาของผมนะฮะเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยครับสำหรับผมนะรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันคือยาที่เป็นภูมิต้านทานให้กับชีวิตเรายิ่งเราเจอปัญหามากเนี่ยเราจะยิ่งมีภูมิต้านทานมากตั้งแต่ทำเว็บไซต์เสร็จตัวคอนเทนต์ในเว็บไซต์รวมถึงตัวบริการต่างๆเนี่ยมันสมบูรณ์แบบละ สามถึงสี่ เดือนมันก็เริ่มมีคนเนี่ยติดต่อเข้ามาละมันเริ่มทำให้ผมก็เริ่มมีกำลังใจมากขึ้นนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์มันก็พัน สองพัน พันห้าอะไรเงี้ยครับ เดือนที่ห้าเดือนที่หกเนี่ยครับมันมีโทรศัพท์สายหนึ่งเนี่ยคอก็มาหาเรานั่งคุยกันเกือบทั้งวันเลยนี่จะเป็นลูกค้าเป็นเจ้าใหญ่หรือเปล่าพี่เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยทำใบเสนอราคาตามที่เราเนี่ยได้ไปคุยได้ไปเสนอเป็นโอกาสของเราละก้าวแรกมันไม่เชื่อนี่เรามีเงินหลักแสนเข้ามาในบัญชีแล้วจริงเหรอมันคือเงินก้อนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดหรือแนวคิดที่ผมมั่นใจมาตลอดเนี่ยคือมันมีคนที่ยอมที่จะเข้าใจเราแล้ว บริษัท Gorilla Idea นะครับก่อตั้งมาจนถึงวันนี้เนี่ยครับมันมีการเดินทางทุกๆวันและการเดินทางทุกๆวันเนี่ยผมมองว่านี่แหละคือความสำเร็จของเราตอนนี้ครับลูกค้าของบริษัท Gorilla Idea เนี่ยครับระยะเวลาทั้งหมด ห้าถึงหก ปีเนี่ยครับเรามีลูกค้ากว่า สี่ร้อย เจ้าโปรเจกต์เนี่ยรวมกว่า หนึ่งพัน โปรเจกต์อย่าลืมนะครับที่จะสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจตัวเองไม่ว่าจะเป็นระยะไหนของการทำธุรกิจเนี่ยมันมีความยากเสมอให้ทุกคนนะครับมองว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เข้ามามองว่ามันคือตัวที่เข้ามาท้าทายเราเข้ามาทดสอบเราว่าเราดีพอหรือเปล่าแข็งแรงพอหรือเปล่าที่จะอยู่ในตลาดได้ถ้าเราแก้ปัญหาที่มันผ่านมาได้ปัญหาใหม่ที่เข้ามาเราจะไม่กลัวมันครับ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ